หินขัดรุ่นที่กำลังมาแรง ก็สวัสดีครับทุกคนวันนี้เนี่ยอยากจะให้ดูนะครับกางเกงนี่ลายหินขัดนี่ครับทุกคน นี่ ตัวนี้เนี่ยเป็นยี่ห้อนี่ครับยี่ห้อลีนะครับนี่ทุกคนนี่เป็นยี่ห้อลีเห็นไหมครับอ่าบางคนบอกว่าเฮ้ยหินขัดเนี่ยในก็เรียกว่ารุ่นเก่าเนี่ยมันมันมีทั้งรีวายลีหรืออาจจะมีแบรนด์อื่นอันนี้คือช่างรัฐไม่แน่ใจนะครับที่เห็นอยู่เป็นประจำก็คือรีวายและก็ลีนะครับแต่ทุกคนรู้ไหมครับว่ารีวายเนี่ยคือราคาเนี่ยแรงเอาการเลยช่วงนี้เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยเหมือนกับว่าวินเทจเนี่ยคือกลับมาฮิตมากเลยเชื่อเปล่าทุกคนเนี่ยหินขัดแบบนี้นะสมัยช่างรัฐแบบว่าเจอกางเกงลายแบบนี้นะคือแบบ เอาเป็นว่าแบบไม่สนใจเลยทุกคนไม่สนใจมันเลยแต่ณปัจจุบันนี้เหลือเชื่อเลยเฮ้ยทำไมคนเนี่ยฮิตกันจังเลยนะครับแล้วมีบางท่านเนี่ยอยากได้รีวายแต่เขาเรียกว่ากำลังอาจจะแบบว่าเฮ้ยต้องจ่ายเยอะเกินไปอะไรอย่างเงี้ยอยากจะจ่ายที่ว่ามันราคาเบาลงหน่อยนะครับนี่อย่างตัวนี้นะครับลูกค้าซื้อมาเนี่ย เอว สี่สิบ ทุกคนนี่ตัวนี้เป็น เอว สี่สิบ นะของลีนะอ่าแต่เอวที่ลูกค้าใส่ได้นะครับก็คือ เอว สามสิบสาม นะครับ เอว สี่สิบ ทำเหลือ สามสิบสาม ก็เท่ากับว่าตัดหายไปประมาณเจ็ดนิ้วเลยนี่แล้วเจ็ดนิ้วเนี่ยเราต้องทำแบบไหนอย่างไรนี่ทุกคนมาดูครับนี่เดี๋ยวช่างรัฐจะทำการแบบว่าขีดให้ดูเนาะนี่ขีดให้ดูเลย นี่นะครับ การขีดของร้าน The Machine เนี่ยเราจะทำการตัดด้านในนะครับทุกคน นี่นะครับเราจะทำการตัดด้านในนะฮะก็คือก็คือนะครับนี่อยากให้ดูแบบว่าเข้าใจกันไปเลยอย่างตะเข็บข้างตรงนี้ที่เป็นกระดูกข้างเนี่ยเราจะไม่ไปยุ่งกับมันนะครับหมุดเนี่ยเราจะไว้อยู่ที่เดิมเลยนะครับ เพราะว่าการแก้ด้านนอกเนี่ยร้าน The Machine จะไม่ค่อยทำนะครับนี่ อ่าถ้าเกิดเราทำให้เหลือ เอว สามสิบสาม นะครับก็จะอยู่ที่ประมาณนี่ นี่อย่างนี้เลยขีดอย่างนี้เลยนะครับ นี่ นี่แล้วก็วาดเข้ามาอย่างนี้นะครับทุกคนนี่ นี่คือการย่อส่วนนะครับก็เท่ากับว่าเราเนี่ยได้ย่อไปหลายนิ้วเลยนะครับทุกคน นี่ เป้าเนี่ยจะยานกว่าปกตินะครับเราก็จะทำให้เป้าเนี่ยสั้นลงนะครับ นี่ทำให้เป้าสั้นลงสูตรพวกนี้เนี่ยคือมันอยู่ในหัวช่างรัฐอยู่แล้วนะครับเพราะว่าแก้บ่อยนะครับ แล้วก็เป็นคนแรกด้วยนะที่คิดวิธีแก้ด้านในขึ้นมาเนี่ยอ่า ตัวนี้เนี่ยลูกค้าบอกว่าขอเข่าเก้าปลายแปดนะครับทุกคน นี่เข่าเก้าปลายแปดหัวเข่าก็จะอยู่ตรงจุดนี้ นี่หัวเข่าก็จะอยู่ตรงนี้นี่ หัวเข่าเก้านิ้ว หัวเข่าเก้านิ้วแล้วก็ปลายแปดนิ้ว นี่ อันนี้คือการขีดเส้นเพื่อย่อให้กางเกงเล็กลงนะครับ นี่แล้วก็เราก็ เอาส่วนเกินออกไปนะครับ pattern เนี่ยเราสามารถยุบด้านในได้แบบว่าง่ายมากๆเลยนะครับ อันนี้วงเล็บเราต้องเข้าใจนะแล้วก็วง เวลาเราเย็บกลับเนี่ยมันจะต้องมีเครื่องจักรที่สามารถเดินเป็นลูกโซ่ได้ด้วยนะ เพราะว่ากางเกงพวกนี้เนี่ยทั้งตัวก็จะเดินลูกโซ่มานะครับแล้วร้าน The Machine เนี่ยทุกคนดูนะเนี่ยมันจะมีเครื่องจักรคือเหมือน one stop service เลยนะเพราะว่าบ้านเราเอ่อหรือว่าสตูดิโอของเราเนี่ยเปรียบเสมือนโรงงานแต่เป็นโรงงานแก้ไขทรงเสื้อผ้านั่นเองนะครับ นี่เรามีเครื่องมือแล้วก็เย็บออกมาเหมือนเดิมเหมือนที่แบบว่าของเดิมเย็บมาเลย อันนี้คือสำคัญมากๆเลยนะครับ เพราะว่าอะไรรู้ไหมครับพอถ้าเกิดเย็บมาเหมือนเดิมอะไรแบบนี้เนื้องานมันก็จะออกมาสวยนะครับน่าใส่ คนใส่ก็ happy แล้วบวกกับ คนวาด pattern นะวาดออกมาแบบว่าได้พอดีกับลูกค้านี่คืออันเนี้ยก็คือสิ่งสำคัญอีกจุดหนึ่งนั่นเองนะครับ โอเคอันนี้คือให้ดูการวาดว่าเฮ้ยเราย่อไซส์ด้านในเนี่ยย่อแบบไหนเนี่ยเห็นไหมทุกคนเห็นไหมครับนี่ นี่นะครับแล้วเดี๋ยวผมจะตัดส่วนเกินออกแล้วประกอบออกมาแล้วหน้าตาเป็นอย่างไรเดี๋ยวมาดูกัน ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ ผลลัพธ์ที่ออกมานะครับจาก เอว สี่สิบ นี่จาก เอว สี่สิบ เหลือ เอว สามสิบสาม นะครับ ลูกค้าท่านนี้เอวเท่ากับช่างรัดเลยนะครับ ก็เลย fitting ให้เห็นกันไปเลยว่าเฮ้ย เอว สี่สิบ เนี่ยเหลือ สามสิบสาม เนี่ยหน้าตาเป็นอย่างไรนะครับนี่เข้ามาดูใกล้ๆนะเข้ามาดูใกล้ๆได้นะครับนี่ดูซูมดูเห็นไหมครับนี่ด้านหลัง นี่อันนี้คือด้านหน้านะครับ แล้วก็ได้เนี่ยที่ใช้เย็บนะก็คือเป็นลูกโซ่เหมือนเดิมหมดเลยนะครับด้านในนะครับทรงก็จะออกมาสวยเลยนะครับใครมีกางเกงยีนนะไม่ว่าจะเป็นลายหินขัดหรือว่าลายอะไรก็แล้วแต่หรือแบรนด์อะไรก็แล้วแต่นะครับถ้าเกิดใส่แล้วแบบว่าเฮ้ยมันมันไม่เข้ากับสรีระของเราหรือใส่แล้วไม่เข้ากับสรีระของเราใส่แล้วไม่มั่นใจนะครับก็สามารถ มาหาร้าน The Machine ได้นะครับ One Stop Service นะครับ